สวัสดีค่ะ มาพบกับแต่เหมือนเดิมกับเมนูง่ายๆสามารถทำได้เองที่บ้านเลยนะคะ กับเมนูวันนี้เลยปลาต้มเต้าเจี้ยวค่ะ ปลาต้มเต้าเจี้ยวเนี่ยวันนี้ตำชายเป็นปลานิลค่ะ เคยมีคลิปก่อนหน้านี้นะตำทำปลานิลต้มเต้าเจี้ยวไปแล้วหนึ่งครั้งค่ะ แต่ว่าตอนนั้นนะตำทำแบบเป็นปลาต้มสดนะ แต่ว่าวันนี้ตำจะพาทำปลาทอดค่ะ โดยการเอาปลานิลเนี่ยไปทอดก่อนซึ่งโดยปกติปลาต้มเต้าเจี้ยวเนี่ยถ้าเป็นปลาทอดมันก็จะมีรสชาติร้อยไปอีกแบบนึงค่ะ ซึ่งวันนี้ตำชายเป็นปลานิลเนี่ยตำจะเอาไปคลุกเกลือล้างทำความสะอาดปลาให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาคลุกเกลือสักน้อยนึงเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาปลาไปทอดเลยค่ะ ถ้าใครจะสะดวกแบบจะเอาปลาไปคลุกแป้งทอด ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าวันนี้ของตำหน้าตำชายวิธีนี้เลยค่ะคลุกเกลือเสร็จก็คือลงไปทอดเลยนะ ทอดเพราะว่าให้มันเรื่องนะ ถ้าว่าใครแบบชอบแบบแนวกรอบๆก็คือทอดให้มันกรอบนั่นก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ตำมาทอดแบบให้มันกรอบข้างนอกน้อยๆพอค่ะ เนี่ยให้มันเรื่องประมาณนี้เลยนะ เสร็จแล้วเราจะไปเตรียมในส่วนของผักค่ะ ผักเนี่ยวันนี้ตำจะใส่ใส่เป็นผักขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมแล้วก็ขิงนะคะขิงเนี่ยตำใช้เป็นขิงซอยแต่ถ้าว่าใครไม่มีขิงซอยใช้เป็นขิงแบบเป็นหัวแล้วหั่นเป็นแว่นๆก็ได้ค่ะ ก็จะมีในส่วนของเต้าเจี้ยวหอมแดงตะไคร้นะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเนี่ยเราจะมาเริ่มปรุงน้ำซุปกันเลยค่ะ น้ำซุปเนี่ยเราต้องปรุงให้เสร็จเรียบร้อยตั้งแต่ตอนแรกนะ เราก็จะใส่เป็นหอมแดงตะไคร้ลงไปค่ะ รากผักชีแล้วก็ใส่ขิงไปเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยขั้นตอนนี้ให้ปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสตามชอบเลย ชอบเค็มเติมเค็มชอบหวานเติมหวานนะ จริงอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเยอะขนาดนี้นะ น้ำต้มปลาเต้าเจี้ยวเนี่ยมันต้องใช้แบบคลุกคลิกก็พอค่ะ แต่ว่าแต่มาชอบน้ำแบบสดน้ำอะนะ ชอบน้ำซุปเยอะๆก็เลยต้มน้ำเยอะๆน้อยค่ะ ซึ่งทีเนี้ยพอน้ำมันเดือดน้ำซุปเราปรุงรสชาติโอเคเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะตามไปด้วยปลาที่เราทอดนั่นแหละค่ะ จริงๆเมนูปลาต้มเต้าเจี้ยวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบว่า พอเราต้มปุ๊บคือกินปั๊บเลยนะ เขาถึงทำกันไม่เยอะ ส่วนใหญ่แล้วคือจะทำแบบชิ้นสองชิ้นต่อมือหนึ่งเลยได้ประดันค่ะ แบบว่าให้กินหมดไปเลยอ่ะ ไม่ให้มันเหลือเลยนะ น้ำซุปก็จะเป็นแบบคลุกคลิกคลุกคลิกแค่นั้นเองค่ะ ใครที่ยังไม่มีเมนูอาหารนะลองทำเมนูนี้ดูค่ะ เป็นเมนูนึงที่สดแล้วโล่งคอมากเหมือนกันค่ะ มันจะมีความเผ็ดร้อนของขิงนิดน้อยค่ะ แต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ